นักกีฬาทีมชาติไทยประสบความสำเร็จคว้าเหรียญทองเหรียญแรกในการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด ที่ประเทศเมียนมาจากการแข่งขันกีฬาชินหลงประเภททีมหญิงครับ การแข่งขันซีเกมในวันนี้มีชิงชัยสองเหรียญทองจากชินลงอีเวนท์ที่สองทั้งทีมชายและทีมหญิงที่สนามวันนาทีคีอินดอร์สเตเดียมโดยหกคนในทีมเล่นท่าเดียวกันเรียงลำดับจากคนที่หนึ่งถึงหกเมื่อครบหกคนนับหนึ่งคะแนนจากนั้นเล่นจนครบหกท่าแต่ละทีมเล่นสามเซตเซตละสิบนาทีนำคะแนนทั้งสามเซตมารวมกัน ประเภทอีเวนท์ที่สองทีมหญิงรอบแรกประกอบไปด้วยไทยลาวและมาเลเซียคัดเอาสองทีมที่มีคะแนนมากที่สุดเข้ารอบชิงชนะเลิศปรากฏว่าทีมหญิงไทยเข้ารอบชิงที่หนึ่งพบกับลาวซึ่งในรอบชิงชนะเลิศลุ้นกันสนุกสูสีทีมสาวไทยทำได้สองร้อยสองคะแนนชนะลาวไปสิบคะแนนคว้าเหรียญทองเหรียญแรกให้กับทีมนักกีฬาไทยในซีเกมครั้งนี้
ค่ะก็วันนี้ทีมชาติชิโลงนะคะของหญิงก็ดีใจมากค่ะที่ได้เหรียญทองอย่างน้อยก็เป็นความภาคภูมิใจของเราชาวไทยทั้งประเทศนะคะแล้วก็เราขอขอบคุณกำลังใจแรงเชียร์ที่ส่งให้กับทีมชิโลงทีมชาติชายหญิงในซีเกมครั้งนี้นะคะแล้วก็วันที่ห้าธันวานี้เราขอมอบเหรียญนี้ถวายกับพ่อหลวงของเรานะคะขอพระองค์จงทรงพระเจริญค่ะชิโลงไทยแลนด์สู้
ส่วนชินลงอีเวนท์ที่สองทีมชายรอบแรกทีมไทยทำได้สองร้อยห้าสิบหกคะแนนมีแต้มนำเป็นอันดับที่หนึ่งส่วนกัมพูชาทำได้สองร้อยสี่สิบหกคะแนนอยู่อันดับสองทำให้ทั้งสองทีมผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศผลปรากฏว่าในรอบชิงที่หนึ่งทีมไทยโชว์หกท่าเริ่มตั้งแต่หลังเท้าแปรเข่าตบฝ่าเท้าตบส้นเท้าและข้างเท้าทำคะแนนรวมเอาชนะกัมพูชาคว้าเหรียญทองที่สองให้ทีมไทยได้สำเร็จ สำหรับอีเวนท์ที่สองทั้งทีมชายและหญิงไม่มีเจ้าภาพเมียนมาลงชิงชัยเนื่องจากจำกัดรายการที่ลงแข่งขันหนึ่งประเทศ ลงแข่งได้ไม่เกินหกอีเวนต์จากทั้งหมดแปดอีเวนต์ รายงานพิเศษวันนี้นะครับคุณสถานุนาพัทลุงจะพาไปชมวัฒนธรรมทางศาสนาของคนเมียนมาครับ ในวันพรุ่งนี้กีฬาชินลงยังมีการแข่งขันในประเภทอีเวนท์ที่หนึ่งแต่ว่าไม่มีนักกีฬาไทยลงแข่งขันทีมข่าวกีฬาสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยรายงานจากกรุงเนปิดอว์ประเทศเมียนมาครับ